นตอนยากไหม
อย่าไปไล่ขั้นมัน ถ้าจะพูดถึงเรื่องขั้นตอนมันมีอยู่16ขั้นเนาะ
ครับ
ชื่อมันมีอยู่16ขั้นแต่ที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องไปรู้ชื่อ ไม่จำเป็นต้องไปรู้ขั้นตอนว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ขั้นมันเสียเวลาเปล่าๆมันจะเกิดขึ้นเอง ขอให้เรารู้จักกำหนดลม ลมฟรีสไตล์เป็นยังไงลมฟรีสไตล์ก็คือมันจะสั้นมันจะยาวก็เป็นเรื่องของมัน แค่เราดูที่ปลายจมูกเท่านั้นเอง แต่มันรู้ว่าเข้าสั้นออกยาวเข้ายาวออกสั้นรู้อยู่ระลึกรู้อยู่ เหมือนเราจะกำหนดลมยาวอย่างนี้เราก็กำหนดให้มันยาวเข้าไป ยาวเข้าไปจนสุดเลย แต่มันต้องมีจุดสิ้นสุด ส่วนตัวที่เราฝึกก็คือใช้ไปหยุดที่สะดือ ดึงเข้าจากปลายจมูกเนี่ย เราลากลงไปคำ บริกรรมจะแนบไปก็ได้หายใจเข้าพูดแล้วก็แนบไปมันผ่านตรงไหนก็รู้อย่างเงี้ย ลากลงไปผ่านตรงนี้ก็รู้ระลึกรู้ เอาความรู้สึกตามเข้าไปไปหยุดไว้ที่สะดือ พอขาออกก็ตามจากที่สะดือลากออกมาร่องเดิมเนี่ยเส้นทางเดิมแล้วก็ดันออกให้สุด เท่านั้นเองแล้วลมสั้นบัดเนี่ย ลมสั้นเข้าสั้นออกสั้นเคยเห็นหมาเหนื่อยไหม
เคยครับ
หมาหอบ ลมหมาเหนื่อย ลองทำดูสิ ทำดู งับปากไว้อย่าให้ลมมันออกปาก
ครับ
หายใจเข้าสั้นออกสั้น แรงๆด้วย เป็นยังไง
มันจะเหนื่อยครับ
อ้าวเหนื่อยคืออะไรล่ะ
มันจะ
หน้าอกก็จะร้อนขึ้น
ครับ
ทำไมมันถึงร้อน เพราะลมไปเป่าไฟ ถ้าลมเป่าไฟปั๊บ ไฟในกายก็จะร้อนขึ้น หัวใจก็จะเต้นเร็ว ทำไมหัวใจถึงเต้นเร็วธาตุน้ำมันผิดปกติ เพราะลมไปดันธาตุน้ำให้มันฉูบฉีดเข้า ระบบการไหลเวียนของโลหิต ภายในระบบ หัวใจ หัวใจก็คือธาตุดินมัน เห็นไหม ถ้าลมเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเปลี่ยนหมดเลย ไฟก็ร้อน ขึ้นน้ำก็ฉูบฉีดเร็วขึ้นธาตุดินก็หนักขึ้นสั่นสะเทือนไปหมด เวลาคนโมโหนะเห็นไหม
ใช่
เราสังเกตดูที่ล่ะแล้ววิธีการเราจะลดกำลังของไฟยังไง เพื่อไม่ให้ไฟมันร้อนเกินไป แต่ถ้าลมเบาเกินไปไฟมันก็เย็น หัวใจก็เต้นเบาลง กายหยาบกว่านี้ก็จะเบาลงเหมือนกัน เห็นไหมล่ะลมคือธาตุกลางเราสามารถปรับลมได้มัน เราก็มาเรียนรู้ในลมเวลาโมโหเนี่ยลมมันเร็วขึ้น
ใช่หายใจจะแรงครับแล้วก็หน้าแดงเลย
หัวใจก็เต้นแรงไหม
ใช่ครับ
เหนื่อยไหม
เนะ
สั่นไหม
สันมีครับ
ธาตุดินก็สะเทือนไปหมดอะ พอธาตุดินสะเทือนอารมณ์เปลี่ยนทันทีเลย
ครับ
ไฟเปลี่ยนดินเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนลมเปลี่ยนอารมณ์ก็เปลี่ยน ตาก็จะเริ่มผ้ามัว เมียก็จำไม่ได้แล้วตอนนั้นเตะแม้กระทั่งเมีย ทำไมล่ะ เพราะอะไรเราถึงไปเตะเมียคนที่เรารักแท้ๆคนที่เราคิดว่า ตอนจีบกันเนี่ยมันจะอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่พอมาอยู่ด้วยกันแล้ว สิ่งไหนที่เราไม่พอใจอย่างนี้ขุ่นเคืองใจแล้วมันควบคุมตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ย เวลาทำลงไปแล้วเนี่ยรู้สึกได้บัดนี้
เสียใจครับ
เสียใจ เห็นไหมอารมณ์ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วพอเราได้ตอบสนองมันนะ
ครับ
เหมือนเราเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาเนี่ย เป็นยังไงลมเปลี่ยนไหม ก่อนที่มันจะเกิดอารมณ์ทางเพศมันเกิดทางไหนก่อนความคิด
ใช่ครับ
บางทีเข้าใกล้ปั๊บจมูกได้ดมกลิ่น กลิ่นหอมๆมาเข้าไปสระผมอย่างเงี้ย หอมกลิ่นมวยผม <laughs> กลิ่นเปลี่ยนปุ๊บนี่ ความคิดก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว บางทีมือได้จับต้องเอ้ยเจอผิวนิ่มๆอย่างเงี้ยผิวขาวๆนิ่มๆอย่างเงี้ย ความคิดก็เริ่มเปลี่ยนลมก็เริ่มเปลี่ยนอารมณ์ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเกิดความกำหนัดยินดีขึ้นมาแล้ว ร้อนแค่โอ้ยหนาวแค่ไหนมันก็แก้ผ้าเห็นไหม
ครับ
บางที หาโรงแรมไม่เจอหารีสอร์ทไม่เจอมันแวะป่ามันโน่น เห็นไหม
ครับ
แวะป่าอ้อยนู่น เพราะอะไรล่ะ เพราะมันห้ามตัวเองไม่ไหว โดนอารมณ์บีบคั้นน่ะ แต่พอตอบสนองเสร็จ ปั๊บเสร็จกิจที่ตัวเองต้องการปั๊บเนี่ยไม่รู้อะไรนะหาอะไรมา คุมหน้าอกไว้แล้วหาอะไรมา ปิดไว้แล้วอย่างเงี้ยรีบใส่แล้ว เห็นไหม ถ้าเกิดเราควบคุมลมได้ละบันแต่ก่อนที่เราจะควบคุมลมได้ ต้องเรียนรู้ในลมที่ครูบาพูดมาก่อน ใช้ลมยาวเข้ายาวออก10 นาที15 นาที20 นาทีแล้วแต่ พอรู้สึกว่ามัน เห็นอาการลมยาวเข้ายาวออกชัดเจนแล้ว เราก็มาใช้ลมฟรีสไตล์คือมาดูที่ปลายจมูก ดูที่ปลายจมูกแล้วมันจะเห็นเนี่ยบัดนี้ ลมนี้เป็นยังไงลมฟรีสไตล์เป็นยังไงบัดนี้ พอใช้ลมตัวนี้พักผ่อนปั๊บมาใช้ลมสั้นลมหมาเหนื่อย มันก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างลมยาวเข้ายาวออกลมฟรีสไตล์ พอเรามาปรับใช้ลมเข้าสั้นออกสั้นมันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลย ดินน้ำไฟลมมันเป็นยังไงจะเห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นความขุ่นเคืองใจไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย ถ้าความคิดเกิดขึ้นมามากๆก็มากั้นลม มึงลองกั้นลมดูสิ ก่อนที่มึงจะกั้นลมมึงเห็นความคิดผุดขึ้นมาไหม
นี่ครับ
พอมึงกั้นลมดูสิกั้นเลย ไม่ต้องหายใจ มึงเห็นความคิดผุดขึ้นมาไหม
ไม่มีครับ
นี่คือ เหมือนคนเข้าฌานเนี่ยความคิดก็จะไม่มี เปรียบเสมือนเรากั้นลมปั๊บเนี่ยมันเราหยุดหายใจปั๊บความคิดก็จะไม่ผุดขึ้นมา เกิดปัญญาไหม ถ้ามึงไม่เห็นความคิดแล้วมึงจะเกิดปัญญาไหม
จะรู้สึกว่า ตอนกั้นนะครับจะหายใจไม่ได้แล้วก็จะตื่นเต้นครับ
นะ ถ้าความคิดไม่มีแล้วมึงจะเกิดปัญญาไหมนะ กูจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าการเข้าฌาน ถามว่าใช้ได้ไหมถ้าคนชำนาญมันก็ใช้ได้อยู่ ใช้เพื่อพักผ่อนเพื่อชาร์จแบตแต่ไม่ใช่ว่ามึงจะไปเข้าอยู่ตลอด ก็เปรียบเสมือนการกั้นลมนี่แหละ เข้าฌานย่อมๆเพราะลมหายใจไม่มีปั๊บความคิดมันก็ไม่มีเลย เห็นไหม มันไม่มีเลยความคิดนั่นนะ
ความรู้สึกทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ ที่
เห็นไหมล่ะ การภาวนาเพื่ออะไรไม่ใช่ไม่ให้ไม่มีความคิด ไม่ใช่ภาวนาเพื่อให้มันสงบ เพื่อเห็นความสงบแล้วก็เห็นความไม่สงบ เพื่อเห็นทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ในเรื่องของกายตัวนี้ หรือเรื่องของนามคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างเงี้ย เห็นอาการของขันธ์ห้าอย่างชัดเจน สุขเกิดขึ้นเราก็เห็นอยู่อย่างเงี้ยอย่าไปหมายเอาสุขที่มันเกิดขึ้น เพราะสุขนี้ก็ไม่เที่ยง ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมันก็ไม่เที่ยง ความว่างหรือความเฉยๆเกิดขึ้นมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน แต่เราจะไปพยายามไปบังคับให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเที่ยงมัน แม้แต่เที่ยงก็เที่ยงแค่วิเดียวเท่านั้นเอง จริงไหม ถ้าว่ามันเที่ยงมันก็ไม่เที่ยงแค่วิเดียว ถ้าเลยเที่ยงไปวิหนึ่งมันก็ไม่ใช่เที่ยงตรงแล้ว มันก็เป็นเที่ยงกว่าแล้ว จริงไหมล่ะ เนาะ
ครับ
นี่แหละรายละเอียดเบื้องต้นในการฝึกอานาปานสติก็ไปใช้เอา ก็ไปกำหนดเอาลมที่ครูบาพูดมาเนี่ย แล้วมึงจะเรียนรู้เองในตัว ไปต่อยอดเอาสังเกตดูเอา ความคิดผุดขึ้นมา มึงก็อย่าไปข่มมัน
ครับ
อย่าไปข่มอย่าไปพยายามบังคับไม่ให้มันมีความคิด อย่าไปบังคับให้มันสงบสงบก็รู้ไม่สงบก็รู้ ความคิดดีผุดขึ้นมาก็รู้อยู่ ความคิดไม่ดีผุดขึ้นมาก็รู้อยู่นี่รู้อยู่แค่นี้เลยเรียกว่าอานาปานสติสมาธิแล้ว นั่งยังไงก็ได้นะ นั่งขาไกวห้างก็ได้ตอนนั่งดูลมไม่เฉยเพราะอะไรมึงก็หายใจอยู่ จริงไหม
ครับ
แม้แต่นอนมึงก็หายใจอยู่ นี่กูจะนอนให้ดู <laughs> นี่มันก็หายใจอยู่ตลอดยืนเดินนั่งนอนเนี่ยมึงก็มีสติอยู่กับลมเข้าลมออกเท่านั้นเอง นี่แหละ16ขั้นมันจะเกิดขึ้นเองมึงไม่ต้องไปไล่ชื่อมันหรอก พอมึงไปไล่ชื่อแล้วสัญญาพวกนี้จะมาขวางมึงหมด พอมาขวางปั๊บพอมึงไปนั่งเอ้ยตอนนี้กูอยู่ขั้นไหนวะเอาอีกแล้ว เฮ้ยตอนนี้กูอยู่ฌานไหนวะ ฌานหนึ่งหรือฌานสองวะตอนนี้แม้แต่ฌานเดียวมึงก็ไม่ได้ถ้ามึงยังไปนั่งคิดอยู่นั่นนะ เข้าใจหรือยัง
ครับก็คือฝึกเรื่อยๆเดี๋ยวประสบการณ์มันจะสอนเอง
เดี๋ยวมันจะสอนมึงเอง
ครับ
เดี๋ยวมันจะสอนในตัวของมันเอง มีอะไรอีกไหม
ตอนนี้เข้าใจแล้วครับ
เรื่องอื่นมึงสงสัยไหม
ยังคิดไม่ออกครับ
เหรอไม่ต้องคิดหรอก <laughs> มีคำถามอย่างอื่นไหม ไอ้เปามีไหม เหรอ กูก็ไม่รู้จะคุยอะไรเนาะ บางทีเราไปนั่งใกล้หลวงตาท่านจะสอนเราหลายๆอย่าง ท่านจะทำให้ดู บางทีท่านกินกระทิงแดงเนี่ย ขวดหนึ่งท่านกินอยู่เป็นอาทิตย์นะ ทีแรกเราก็ไม่เข้าใจเลยเอ๊ะทำไมหลวงตาท่านกินน้อยจัง
ครับ
ทั้งที่ท่านเป็นคนซื้อแท้ๆ ท่านก็จะมาจิ๊บจิ๊บแล้วก็หมุนแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้ท่านไม่บอกนะ พอขึ้นไปวันที่สองวันที่สามนั้นถึงจะคุยท่านถึงจะบอกให้ฟัง กระทิงแดงขวดหนึ่งหลวงตากินอยู่เป็นอาทิตย์ท่านบอกอย่างนี้ เห็นไหมนั่นแหละคือการสอนของท่าน แต่คนทั่วไปเนี่ยเปิดปุ๊บใส่แม่มึงหมดเลย
ครับ <chuckles>
วันหนึ่งไม่รู้กี่ขวดอย่างเงี้ย <laughs> นี่แหละ ที่ท่านทำมันเป็นอรรถเป็นธรรมหมดนะหลวงตาแม้แต่ท่านพูด ท่านเดินท่านคลองผ้าท่านอะไรพวกนี้ครูบาจะสังเกตดูหมด ไม่ใช่ว่าครูบาจะเลียนแบบนะ คือเราจะยกหลวงตานี่เป็นไอดอล
ครับ
เจ้าหลวงตาเนี่ยเป็นไอดอล แม้แต่การเดินของท่านเราก็มอง แม้แต่ท่านเดินเกาตูดนี่ก็สง่างามสำหรับเรา เพราะคนที่ท่านมีศีลมีธรรม แล้วเนี่ยทำอะไรก็สง่างามไปหมด คนอื่นอาจจะมองว่าทุเรศแต่เรามองว่าสง่างามเพราะเป็นธรรมชาติ มันไม่มีมารยานะ มันก็เป็นธรรมในตัว นะ แม้แต่ท่านพูดเล่นเฉยๆมันก็เป็นธรรมนะ ไม่รู้ว่าเราหลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ฮะ ไม่รู้ว่าเราหลงหรือเปล่าแต่เรา ก็ชอบในสิ่งที่หลวงตาท่านทำให้ดู ถ้ามองอย่างโลกก็คือหลง เขาด่ากูเหรอ หรืออะไร
ไม่มีคำถามเข้ามาใน TikTok ครับ
ถามมา
เขาบอกว่าละกิเลสตัณหาราคะหรือยัง ตัวเราเองไม่ใช่แค่จะพูดเอาชนะใจคนอื่นนะ
ไม่ชอบกูมันเป็นปัญหาของมึงเนี่ยไม่เกี่ยวกับกู ฮะ มึงอยากรู้มึงก็ไปฝึกปฏิบัติมึงอย่ามาถามกู ถามกูยังไงถ้ากูตอบว่า กูละกิเลสได้หมดแล้วยังไงมึงก็ไม่เชื่อหรอก สมมุตินะ สมมุติว่ากูยังละกิเลสไม่ได้มึงก็ไม่เชื่อกูอยู่ดีนั่นแหละ ถ้ามึงยังคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่มึงยังสงสัยภายนอก มึงยังสงสัยคนอื่นอยู่เนี่ย ยกเว้นว่ากูตอบถูกใจมึงเท่านั้นมึงถึงจะเชื่อ ไม่ชอบมึงมันเป็นปัญหาของกูนะเว้ยเข้าใจไหม
ต้องตอบยังไงครับถึง
กูไม่ตอบ กูจะไปตอบมันทำไมมันเหนือวิสัยที่มันจะรู้เนี่ย แม้กระทั่งตัวมันเองมันยังไม่รู้เลย มึงก็ต้องฝึกให้มันหมดกิเลสเองมึงไม่ต้องไปถามใครเลย ถ้ามึงหมดกิเลสแล้วนะมึงไม่ต้องไปถามใครเลย เข้าใจไหมกูไม่ได้ด่ามึงนะเนี่ยกู <laughs> ฮะ กิเลสก็กิเลสกูตัวนั้นไม่ใช่กิเลสมึงนะ เมื่อเอากิเลสมึงออกให้มันได้ก่อนนะก่อนที่มึงจะไปถามคนนู้นคนนี้นั่นนะเสียเวลาเปล่าๆมึงจะมาแก้กูมึงแก้ไม่ได้หรอก กูจะบอกให้ ฮะ มึงจะมาแก้กูได้ไงสันดานกูมันเป็นอย่างนี้เนี่ย จริงไหมล่ะ ทำไมมึงไม่คิดที่จะแก้ไขตัวเองน่ะ แก้ไขตัวเองภายในชาตินี้มึงยังแก้ได้อยู่นะเว้ย แต่ถ้ามึงคิดจะไปแก้ไขคนนู้นคนนี้เนี่ยอีกล้านภพชาติมึงก็ทำไม่ได้หรอก เข้าใจหรือยัง มีอีกไหม
คำถามจากคุณเบิร์ตเบิร์ตหมูจุ่มนะคะครูบาครับแต่ก่อนตั้งมั่นในสมาธิตอนนี้ฟุ้งซ่านตลอดต้องแก้ไขยังไง
อย่าไปแก้มันเห็นเฉยๆนี่แหละมันเวลาความไม่สงบเกิดขึ้นคนจะพยายามไปบังคับให้มันสงบ มันไม่เที่ยงหรอกใครล่ะเป็นคนเห็นอาการตัวนี้น่ะ ใครเป็นคนเห็น เห็นก็เห็นเฉยๆเดี๋ยวมันก็เบาลง สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายไปเองเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็กลับมาอีกแล้ว เหมือนอาคันตุกะนี่จรไปจรมาอยู่มันเป็นอารมณ์ มันเป็นอาการหรือความรู้สึกเท่านั้นเอง เวลาโมโหบางทีไม่อยากให้มันหายมันก็หายไปเลย เห็นไหม ความโมโหทำไมมันไม่อยู่กับเราตลอดทำไมไม่สังเกตดู พอไม่สนใจมันเดี๋ยวมันก็สงบเองเนี่ย
ใช่ครับ สุขก็แป๊บหนึ่งทุกข์ก็แป๊บหนึ่งโมโหก็แป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละประมาณกี่วิวะแต่ทุกข์อีกยาวนานเลย มึงสังเกตดูไหมนะมึงขึ้นสวรรค์แป๊บเดียวมึงตกนรกอยู่ไม่รู้เท่าไหร่
กี่วิคะ
เฮ้ ไม่เกิน13 วิหรอมั้ง <laughs> ฮะ ขึ้นสวรรค์ชั้น7แป๊บเดียวตกลงมาอีกแล้ว ฮะ
ครับ
ทุกข์อีกยาวนานนะบัดต้องมาโอ้เอาใจกันอย่างนั้นอย่างนี้นะเห็นไหม เราถึงไม่สร้างครอบครัวใหม่เพราะอะไรเราเข็ด เพราะเราดูแล้วโอ้
ลงแล้วถึง
การที่เราจะไปมีครอบครัวใหม่ตอนที่เราเลิกกับแม่บ้านเรานะ
ครับ
เราก็มีปัญญาขั้น